ต้องถอดแหวนไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องไม่ต้องถอดแหวน ทำจิตใจให้สงบตั้งจิตอธิษฐาน ครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอหังปิตังชานมิชานมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานการเงิน มีโชคลาภเราจะไปทำสิ่งต่างๆสิ่งใดกับผู้ใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง พาทั้งตัวเราเองและบุคคลที่เราไปร่วมทำประสบความสำเร็จสิ่งที่ดีตลอดไป คาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถาแคล้วคลาดภยันตรายใดทั้งสิ้น ปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิดต่อไปนี้ไม่สามารถจะทำร้ายตัวเราได้รวมถึงอสรพิษสิ่งต่างๆต่อไปนี้เดินทางไปได้ทั่วสาธิตมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปสาธุสาธุสาธุ มาทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์
ใส่ยาชาให้เขาอยู่หน่อยนะเผื่อว่าเป็นลมจะเขากลัว
<laughs> อ่าสบายสบาย ไม่มีอะไรเส้นวาสนาหลายเส้นอยู่สองเส้นอยู่ อ่าแล้วก็นักบริหาร มีเส้นพรสวรรค์อยู่ ลายพระศุกร์รู้จักคนเยอะ เป็นที่ปรึกษาชาวบ้าน ลายมือนี้ชมอย่างเดียวต้องชม ชมคนแล้วจะได้ดีลายมือเขาเป็นลายมือแข็งปากพระร่วงพูดอะไรต่างๆก็จะเป็นจริงเพราะฉะนั้นให้พูดแต่สิ่งที่ดีพอพูดสิ่งที่ดีมันก็จะไปสร้างสร้างคนอื่นสร้างทุกคนให้ดี ให้ดีมากๆขึ้นไปอีกเนี่ยเขามีศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ คำพูดเขาจึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแต่ถ้าเขารู้จักปุ๊บชมนะความแข็งที่เขามีด้วยปากเขาก็พะล่วงแล้ว ก็จะไปทำให้คนอื่นได้ดี อ่ะรวม ชมทุกคนเลยนะต่อไปนี้นะ
ค่ะ
ชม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 
ถ่ายรูปไหม
ชมแล้วจะได้ดี มือของแต่ละคนบางทีมันมีปริศนาแต่ละคนอยู่ เราก็ไขปริศนาเขาให้ได้อย่างลายมือนี้เขาศักดิ์ศรีเขาแข็งเขาแกร่ง ถ้าเขาได้ไปชมคนเขาก็ใช้ความแข็งเขาอะปั้นคนได้อีก ปั้นคนได้มากมายเลย ลายมืออุดมการณ์แต่ใช้อุดมการณ์ให้เป็นประโยชน์กับจิตที่ดี ง้างก้อนหินง้างเหล็กได้แล้วสร้างคนให้ได้ดีด้วย อ่ะรวมรวม ออกแบบสิออกแบบยังไง เขามีเส้นวาสนาสองเส้นเอาเส้นที่ดีที่สุดแล้วกันเกิดเนินพระจันทร์เลยนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางแล้วเส้นเกียรติยศเส้นพุทธพอประมาณนะเส้นนี้ มีเส้นที่ดีเราเอาเส้นที่สองเนี่ย ยาวพุ่งขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเจริญรุ่งเรืองหาเงินเก่งคนที่มีเส้นวาสนามากกว่าหนึ่งเส้นเขาเรียกว่า
ครับ
ดวง marketing ดวงการตลาดดวง
อ๋อ
นักขายนักติดต่อ
อ่ะครับกำลังจะถามอยู่พอดี
นะครับ เส้นวาสนาก็คือตัวเลขนั่นเอง ก็คือเงินคือทอง มากกว่าหนึ่งเส้นส่วนใหญ่ก็คือคนหาเงินเก่ง มองการไกล พวกนี้บางคนก็ค้าขายในแบงก์ในธนาคารหรือติดต่อแล้วจะดี นะครับสักไม่เจ็บพอเป็นพิธีเท่านี้ นะครับเอามือข้างนี้ออกก่อนนะครับผมจะได้มีที่วาง เวลาสักก็จะค่อยๆ save save ไปด้วย save มือตัวเราเองไปด้วย ผมจะสักที่เกิดจากเนินพระจันทร์เลยเขาเรียกเนินเทวดา ให้มาชนกับเส้นหลักที่เรามี เป็นยังไงรู้สึกยังไงมันเหมือนเขียนอะมันเป็นสักพิธี
จักรจี้
จักรจี้มันไม่เน้นลงลึก ผมเน้นเป็นพิธีมากกว่า ให้มาชนเส้นวาสนาที่เรามีอยู่แล้ว เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ ยาวพุ่งถึงโคนนิ้วกลาง ตามความเชื่อว่าหลักทรัพย์จะดีการเงินการทองจะดี ยิ่งเกิดเนินพระจันทร์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เก็งกำไร ซื้อพูดคุยติดต่อดีมาก บางคนได้ถึงคำว่า export import เลย ต่างประเทศต่างชาติ ให้พุ่งคุณโคนนิ้วกลาง นี่คือเส้นพระเสาร์เส้นวาสนา อ่ะต่อไปผมจะสักเส้นพุธ นะครับเส้นอาทิตย์ก่อนแล้วก็เส้นพุธเส้นอาทิตย์อยู่ตรงนี้ไม่ให้มันชนกัน จะสั้นจะยาวเนี่ยซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันออกแบบแต่ไม่ให้ชนกัน ไม่ชนกันมันจะสนุกสนาน มีความสุขรู้จักแบ่งปันสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้ เส้นอาทิตย์ชื่อเสียงเกียรติยศ ความสำเร็จชัยชนะ รักษาคำพูดการเป็นนายปกครองคนได้ ต่อไปเป็นเส้นพุทธ เส้นพุทธผมจะสักพูดคุยติดต่อเจรจา ใครๆก็เชื่อถือ ก็มีความแกร่งมาก อืม คนใหม่มาแล้ว <laughs> คนมาใหม่ อ่ะ มาข้างนี้นะครับ เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้เกิดเนินพระจันทร์เลยเนี่ย <laughs> เป็นไง รู้สึกเป็นไง <laughs> รู้สึกเป็นยังไง
เกร็ง
เก่งนะ สบายสบาย สบายสบาย อ่ะ นะครับ เอาเส้นวาสนานี่เกิดเนินพระจันทร์ของใครเป็นยังไง เราก็จะออกแบบ ไม่ให้ทับเส้นของเขา อันนี้เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ ให้เกิดจากเส้นหลักของเขาไปชนเส้นหลัก ไม่เสียหาย ครับ สวัสดีครับ รอก่อนเนาะ นะจ๊ะ
จอดหน้าบ้านได้ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ จอดหน้าบ้านได้
ถึงว่าโทรไปไม่รับ เลยไปขับซอยข้างหลังนู่นเลยค่ะ
<laughs> นี่เส้นวาสนา อ่ะ ต่อไปเส้นพุทธ เส้นพุทธ สติปัญญา แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เส้นพุทธ แล้วก็เส้นอาทิตย์ ชื่อเสียงเกียรติยศ อีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง อ่า มีแต่สิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะ สาธุ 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 เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนนะ ใช้แล้วทิ้ง คนใหม่ก็จะใส่สวมถุงมือใหม่อีกทีอ่ะดูก็โชว์หน่อยโชว์หน่อยมือ <laughs> อ่ามีไว้แล้วรวยของอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมประสบความสำเร็จตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ